เบิ่งจุใจพุ่นละพี่น้องเอ้ยถ่ายจนแบดเบิดพุ่นละ กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายของบ่าวดมลูกดกครับวันนี้กะมาอยู่เด้อลานหินปุ่มอยู่เด้อหน้าผาอยู่เด้อผู้ผาเพิ่งครับพี่น้องครับ มาเอาบุญบั้งไฟ อยู่เด้อผู้ผาเพิ่งครับพี่น้องเป็นผู้ที่พี่น้องเฮาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอาของปกปักรักษา มาไว้อยู่เด้อผู้นี้หลายครับพี่น้องเพิ่นก็เลยคือการเคารพนับถือ เกิดความศรัทธาก็เลยมาเอ็ดบั้งไฟถวายครับพี่น้อง เอ็ดมาขอฟ้าขอฝนเอ็ดเธออยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องเอ้ย กะนั่นเลยกะมาติดตามเบื้องน้ำเดียวครับพี่น้องว่าบั้งไฟเฮาละขึ้นดีบ่แล้วก็พาพี่น้องเฮาเบื้องบรรยากาศนํครับเบื้องบรรยากาศงามๆครับพี่น้อง กะเดี๋ยวเราพาไปเบื้องทางพุ้นครับเพราะว่าทางพุ้นเป็นหน้าผาครับพี่น้อง กะพาเบื้องถ้ำบัดขาลงกะ เราพาเบื้อง โขหินหรือว่าถ้ำครับพี่น้องถ้ำไล่มือถ้ำเลยนี่เป็นหลายๆมองอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวดมเราพาพี่น้องเฮาไปเบื้องครับ เบิ้งบั้งไฟไปน้ำเบิ้งธรรมชาติไปน้ำครับพี่น้องอ้าว น้ำไปเบิ้งน้ำเดียวครับพี่น้องครับนี่ อันนี้เป็นม่องลบฝนก็ได้เด้น้องนี่ เป็นม่องลบฝนได้ครับพี่น้องนี่ เป็น ลานหินแล้วก็ เป็นหน้าผาอยู่ทั้งพุ้นครับพี่น้อง เราไปเบิ้งผ้าพี่น้องเข้าไปเบิ้งวิวทางเขาวงครับพี่น้องทางอำเภอเขาวงแล้วก็ ทางสกลนครครับพี่น้อง <laughs> เอาเพิ่งกระจุบลงไฟแล้วครับพี่น้องครับ ไปเบิ้งวิวทิวทัศน์ก่อนครับพี่น้องแล้วจะมาเบิ้งบั้งไฟเนาะ เบิ้งไอ้ ผาพึ่งก่อนพี่น้อง เบิ้งวิวทิวทัศน์ทางอำเภอเขาวงทางหน้าคู่ครับพี่น้อง มาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้องบาทนี้ นี่หอดผาพึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย แค่พี่น้องคึดจะมาเที่ยวครับมาได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ อยู่รอยต่อระหว่าง ตำบลกุดวากับ ตำบลหนองห้างครับพี่น้อง มาทางบางมุ่นก็ได้ ก็สอบถาม เส้นทางมาก็ได้ครับพี่น้องนี่ บ่าวโดมพามาเบิ่ง อันนี้เป็นจุดชมวิวครับจุดชมวิวอีกมองหนึ่งครับ หรือว่าจะเป็น ลานกลางเต็นท์ก็ได้ครับคือจะมากางเต็นท์พักแรมก็มาได้ครับพี่น้อง นี่ พามาเบิ่งธรรมชาติอันสวยงาม นี่ นี่พี่น้อง พุ่นทางพุ่นเนี่ยทางพุ่นเป็นอำเภอเขาวงครับพี่น้องแล้วก็ห้ามผู้น้อยนั้นไปก็เป็น จังหวัด สกลนครครับพี่น้องพุ่น พี่น้องทางเขาวงหน้าคู่เฮ้าครับทางพุ่น ฟาร์มผู้พุ่นละครับพี่น้องเทือกเขาภูพาน นี่นะครับบ่าวโดมผ้าพี่น้องเฮ้ามาเบิ่ง อันนี้เป็นหน้าผาครับพี่น้องนี่ หน้าผาสูงเลยละ เป็นแล้วพี่น้องคักอยู่ บ่าวโดมผ้ามาเบิ่งบรรยากาศ พี่น้องเอาบุญลงไฟน้ำครับคุณนะ คือลงไฟตะไลขึ้นนะครับพี่น้องคุณ สวยงามครับสวยงาม พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศอันสวยงาม ของเทือกเขาภูผาผึ้งครับพี่น้องเด้อ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะถ้าพี่น้องคิดจะมาเที่ยวก็แวะถาม ที่ว่าการอำเภอได้ครับพี่น้อง สอบถามเส้นทางมา พี่น้องเรายินดีต้อนรับครับพี่น้องครับ ทางพุ้นเป็นอำเภอกุฉินารายณ์ครับพี่น้อง พุ้นเขาวงแล้วก็สกลนครหน้าคู่ไปพุ้นแล้วครับพี่น้อง
ลวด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 นี่มันเป็นสังกะสีอัน โอ้ย เร็วป่ะ
ฟอยล์อลูมิเนียม
มี โอ้มันเป็นกล้องกระดาษ เรียกเห็นเรื่องก็เป็นสังกะสี
เดี๋ยวเขาจะกระทำเหรอ
สังตู่กับสังเอวกำลังเงินผู้ครับพี่น้องต่อไปมาลุ้นน้ำเดียวครับบังที่สองบังไฟหาง
งัดเป็นบ่งัดบ่
มาจาก
เห็นกี่ดีเลยเอ้ย
ของ
เป็นบังไฟหางครับ
พ่อใหญ่สามวิ
เอวอย่างท้องห้องข้างไหนเขามันนิ่งไปซะนี่
ไปจุดซอยพี่น้องนะได้ 3วิแต่หามื้อนี้คิดว่าสิทำไร่สถิติเจ้าของอยู่ครับ
เขาจะไปเส้นนี้บ่
สอบละห้อยกี่ดินบ่
เอาไปทางนู้น
เอาถ้ามาลุ้นน้ำเดียวครับวัดละกาย3 วิบ่ครับพี่น้องเอา มันยิ่งเราฮะไหนมันยิ่งเรา เอาไหมครับพี่น้อง
ต้องเล้าใจเด้อ
ถ้ามาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้อง เราเบิ่งครับพี่น้องเป็นอะไรถ้ามาลุ้นน้ำเดียวครับ ทำลาย3 วิอยู่ครับทำลายสถิติอยู่3 วิได้6 วิครับ6 วิ ทำลายสถิติอยู่ครับได้6 วิงวดนี้ ได้6 วิอยู่ได้6 วิอยู่ โอ้ทำลายสถิติครับพี่น้อง โอ้ ทำลายสถิติครับพี่น้อง
ตึบกับหอดหูปั๊บเลย
ไม่มีปัญหาครับ
ทำลายสถิติครับได้6 วิครับปีกายนี้3 วิปีนี้6 วิครับพี่น้อง ทำลายสถิติอยู่ได้6 วิ สมราคาคุยอยู่ครับทำลายสถิติได้อยู่ <laughs> ได้6 วิครับพี่น้อง <laughs> ถ้าลุ้นบังต่อไปครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศวิวทิวทัศน์ครับพี่น้อง นี่เป็นลานหินครับพี่น้องเป็นลานหิน คุณกะเลี้ยวไปกะล่างอันกะก้อนหินล่างอันกะคือสัตว์คือเต่าครับพี่น้องล่างอันกะ อันนี้สงสัยล่มแห้งมันเลยล้มครับพี่น้อง กะ มองนี้บรรยากาศอันสวยงามครับพี่น้องบัดขาลงนี้บ่าวดมละผ้าไปเบิ้ง ทำลายมือ แล้วก็เป็นสะพานหิน
ล้มมาก่อนล่ะ จิตอากาศ <laughs> ล้มนี่ฮาร์ดขึ้นว่านี่นะ
เฮฟ้าเมาบ่ เฮฟ้าโม่แล้วบ่นี้
ตะไลเฮาตะไลเฮาตะไลเฮา
เอาตะไลเฮาฐานเลยฝนตกล่ะ
ตะไลเฮาตะไลเฮาฝนตก
พี่น้อง มาเบิ่งบั้งไฟหางอีกบังหนึ่งครับพี่น้อง บั้งไฟหาง บังมังหันนะ อ้อทั้งหัวทั้งก้นมาแล้วครับมาลุ้นบังนี้ว่าเราเป็นอะไรครับพี่น้อง ว่าเราเป็นอะไรมาลุ้นน้ำเดียวครับ เอา แล้วขึ้นซ้ำเลือครับพี่น้องมาลุ้นน้ำเดียว ท่านฤาษีน้อยว่าจะได้หลายได้พี่น้องสังเอวสังตู้ กำลังจูดครับพี่น้อง เฉพาะลุ้นไส้นี่ก็5 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ย มาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้อง ดูลานเอามาจุดคอฝนครับพี่น้องอยู่เดอผู้ผาเพิง พิกัดบ้านกุดวาอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง เบิ่งวิวไปนำเบิ่งเมืองไฟไปนำครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องลุ้นครับลุ้น สาท่านฤาษีน้อยได้6 วิแล้วได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ นำอันดับที่หนึ่งอยู่คือ6 วินาทีครับพี่น้อง อันดับที่หนึ่งอยู่ขณะนี้คือเป็นของท่านฤาษีน้อยครับ6 วินาที บางนี้ได้2 วิครับบางเมื่อกี้นี้ จุดขอฝนก็ได้ฝนครับพี่น้อง โอ้ยเอา ลุ้นเดียวครับพี่น้อง ครับมองนี้ เบื้องโดยลักษณะแล้วคล้ายๆกับปะป่องภูเขาไฟได้พี่น้องนี่ คล้ายๆปะป่องภูเขาไฟมันจะเป็นมุ่นๆมองนี้ครับ ลักษณะคล้ายๆปะป่องภูเขาไฟครับมองนี่ เปลือตีงยุกอยู่นี่ นี่ครับ
เราจะไม่ประมาท
ครับต่อไป
ดูธงแดงด้วยนะครับธงแดง
มาเบิ่งบังไฟตะไล หมื่นน้ำเดียวครับพี่น้อง ของทีมงานเลย
จักครับ
เอา
อ๋อกุฏิน้อยลอยฟ้าครับ
ตีน้อยลอยฟ้า
ว้า <laughs> สีรถป่ากุฏิน้อยลอยฟ้า เป็นบังไฟหมื่นครับพี่น้อง2 นิ้วครึ่งเอา
คนจุด
สูตรใหม่ครับเอเธอร์แรก
มาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้องว่าเราเป็นอะไร
คนจุดทิศแฟง
อัน
กงก็บิด
ยังดัดกงอยู่วิธันเลี้ยวอยู่พี่น้องเลย ถ้ามาลุ้นน้ำเดียวว่าเราเป็นอะไร
ไม่ธรรมดาครับเอเธอร์แรก
ท่านผู้ชมก็เริ่มลิไก่เฮาก็แสดงว่าไม่ได้ความมั่นใจเด้อบังนี้เลยนะครับพี่น้องเพราะว่าลิไก่ <laughs> เอามาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้องว่าเราเป็นอะไรเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลุงก็มู ลุงก็มูเอเธอร์แรกความกงก็ยก หมอบกัน
ถ้ามาลุ้นน้ำเดียวครับพี่น้องว่าเราเป็นอะไร
อย่าประมาทอย่าประมาท
นะ เบิ่งท่านผู้ชม
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
<laughs> เฮาบังเกอร์ครับบังเกอร์หินอย่างดีมือนี้
ไม่ได้แข้งเพื่อเนาะ
ขอรับสิทธิ์แล้วด้วยนะครับธงแดงครับธงแดง
เอาเลยเอาเลย
แอนสีวัดป่า
ดูบั้งไฟนะครับ
เอาพอด
หอยจีผือ
จักมันไปเฮา
มันบิดครับเอางัดกลางขึ้นบดโกงไปที่บิด
กลางลงหรอมันทำเหมือน
เราอย่าไม่ประมาท
ไอ้ปูยาวยังปีนเลย
พี่น้อง ลุ้นน้ำเดียวพี่น้อง
เอาขึ้นสูง ขึ้นสูง
คนจุดทิศแฟง
จัดไปแฟง
คนอัด
เสื่องเหล่าโกงมันนะโอเค
ถึงแล้วโอเคเอา
สไตล์คุปบอล
คนอัดสไตล์ครูบอล
สัญญาณไฟ
ฝนมาแล้ว
เอ็ดไปเลยเรียบร้อยแต่ว่าลืมกับไฟ
ว้า
โอ้ได้อยู่ไม่ลืมครับพี่น้องเอา
ราคาคุยคุยไปว่า ไม่อยากคุย เจ็บคอ กุฏิน้อยลอยฟ้า แอนสีวัดป่า
2 นิ้วครึ่งบ้างแรก
สองนิ้วขึ้นบังแรก
ทำคืนเดียวเสร็จ
ขึ้นมาภู
เอาพี่น้อง
ปิดงานครับ
ปิดงานครับบังสุดท้าย ปิดท้ายรายการ
เป็นบางสุดท้ายของ การมาจุดอยู่เด้อ
ตายที่แข้งครับ
ไปลูกพ่อ
โอ้ยควันมากบซ้ำบาดนี้ ควันมากบครับควันมากบควันมากบ
ยอดของไปสุดยอด
ไม่เห็นเลยครับพี่น้อง
เรามาลุ้นกันนะครับ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ควัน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  ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องเพราะว่ามันเฮาก้อนเมฆเพราะว่าก้อนเมฆมันหนา เพราะว่ามาจูดขอฝนครับมื้อนี้ มาจูดขอฝนมาจูดขอฝนครับมื้อนี้ ขึ้นสวยงามครับขึ้นดีขึ้นดี
สีวัดป่า
กะโอ้ยเสียดายที่ลี่ไก่ครับมัน <laughs> ท้ายก็คือของดี <laughs> อ่ะพี่น้องเบื้องมังไฟเด้อครับเบื้องมังไฟเด้อ
ซ่อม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 
เพราะว่าแต่ว่าลมมันขึ้นเหนืออยู่ลมขึ้นเหนืออยู่ครับพี่น้อง
เอแล้วฝนก็มาด้วย
ลมขึ้นเหนือแล้วครับ ดูหลานมาจุดขอฟ้าขอฝนครับบัดนี้ก็ได้ ไอ้ลงครับยางลงแล้วมือนี้ กะยางพาพี่น้องเฮาเบื้องวิวทิวทัศน์ไปนํครับ อ่ะมาเบื้องน้ำยางลงน้ำเดียวครับพี่น้อง ครับ พี่น้องละผ้าไปเบิ่งทำฝ่ามือแดงได้พี่น้องหาทางลงอยู่ <laughs> เอิงยังมาเท่านึงพี่น้องลงฮอดทาง โอ้เพิ่นได้ทางลงไว้อยู่ครับนี่พี่น้อง มา เพิ่นว่าเป็นถ้ำของมนุษย์หินเนี่ยพี่น้อง เป็นถ้ำยุคโบราณพุ่นละเอา มายางมานำเบาดงครับ คลิปนี้อาจจะยาวจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งจนจบเด้อเบิ่งแล้วก็ซับตะไคร้เฮ้อเนี่ยบืนจนบีแข้งหึนล่ะพี่น้องเอ้ย แม่นบ่วะ โอ้แมนอยู่แมนอยู่ นี่ก็ได้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็มาเอ็ดสะพานเล็กไว้เฮ้อพี่น้องได้ลงง่ายๆครับพี่น้อง เพิ่นจะพูดทำไฟแล้วพี่น้อง ชื่อไฟแล้วพูด ไฟขึ้นแล้วพูดไฟตะไลครับพี่น้อง เอาเบิ้งบังไฟไปนํเบิ้ง ทำไปนํครับพี่น้องเบิ้งทำลายมือไปนํ เดี๋ยวเบิ้งทำลายมือพี่น้อง อันนี้ก็ แหล่งประวัติศาสตร์สำคัญห้ามขีดเขียน ทำลายภาพเขียนอย่างเด็ดขาดนี่เป็นคำเตือนพี่น้อง พี่น้องมากะเที่ยวกะ เบิ่งกะเบิ่งได้ดอกเด้อพี่น้องอย่าไปขีดไปเขียนได้อันนี้ นี่พี่น้อง อันนี้เพิ่นฮ้องว่าถ้ำฝ่ามือแดงพี่น้องเลย เป็น อย่าว่าถ้ำกะ แมนอย่าว่าสงมหินกะแมนครับพี่น้องเป็นลักษณะ คือ เป็นสงมหินเข้ามาครับพี่น้อง แล้วก็จะได้ห้อยฝ่ามือ นี่เป็นห้อยฝ่ามือครับพี่น้องนี่ ห้อยฝ่ามือสีแดงๆนี่ครับนี่ เป็นลายห้อยเป็นเกิดขึ้นในสมัยยุคหินครับเพิ่นเอาไปพิสูจน์แล้ว ว่าเป็นมีแม้นสีจะปัจจุบันครับ เป็นสีสมัยโบราณครับพี่น้อง นี่ ว่าทำลายมือ ชาวบ้านเพิ่นเอาพิสูจน์เอาไป ซื้อ ภาษาถิ่นซื้อภาษาท้องถิ่นของ ไทยบ้านฮ้องจะฮ้องว่าทำลายมือ ข้างในก็จะได้พระพุทธรูปนำครับพี่น้องเพิ่นก็จะมา ได้พระสงฆ์ได้พระธุดงค์มา พักกดครับพี่น้องมาอยู่เลาะแถวนี้ครับพี่น้อง อ่ะมานี่กัน อ่ะไป เบื้องน้ำเดียวครับพี่น้องครับ
ล้มมาก่อนล่ะ เห็นอากาศ <laughs> ล้มนี่ฮาร์ดขึ้นว่าเนี่ย
จุดสังเกตว่า มองเลอและอุดมสมบูรณ์ครับอยู่ถึงผู้คักๆยังได้กกปะกะเม็กครับพี่น้อง แสดงว่าได้แหล่งน้ำอยู่ในหลุมครับพี่น้องนี่ อันนี้เป็นขาลงแล้วครับขาลงแล้ว ทางลงแล้ว ดีแต่ว่ามีได้แดดฮ้อนมื้อนี้ อากาศเย็นครับพี่น้อง พาลูกพาหลานพา ผู้เฒ่าผู้แก่ย่างกะมีเหมยกะดอพี่น้อง
สบายเดี๋ยวโยนลงหน้าผารถ
ขาลงเลยได้แก่ลง
ยันลงรถ อยากเครื่องแล้วมันลง
ปีบ้านลง
มือเลยเสมอบินพม่าบ่
บ้านหื้อเต้นหื้นอีทาฮอดพู
นี่เป็นมะเกาะมะเกาะอยู่ภูกระไรเลยพี่น้องนี่กำลังเป็นมะน้อย มะเกาะครับ
ก็โดมเอาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยพาลง
ก็เลยวะ
เอาอยู่บนค่อยพาลง เอาอยู่บนค่อยพาลงนี่
โอ้
มันมีได้เด้
มันมืดมืด มันมืดมองนี่ ฝนก็เริ่มลิ่นปล่อยๆแล้วพี่น้อง สีเลือโคหิน
น้ำไปนะ
บ่ โง่มองนี้ได้น้ำตก ได้น้ำตกพร้อมพี่น้อง มองนี้อาจจะเป็นมอง พระธุดงค์เพิ่นมาอยู่ครับพี่น้อง
ดูบังตาพ่อดิ แล้วก็พาเดินชมต้นไม้เลย
เป็นหน้าผาครับพี่น้องมองนี่ เป็นหน้าผาเป็นถ้ำเป็นสงมหินครับพี่น้อง บรรยากาศ อันนี้อาจจะเป็นมองผู้ทรงพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมาอยู่ครับพี่น้อง เป็นมองพัก เป็นมองอยู่ นี่พี่น้อง สะพานหินอยู่ทางเรือวะ
พรุ่งนี้มาทางไป
ยังวะสะพานหินอยู่มึงเหลือโคหิน โอ้พี่เพิ่นเขียนป้ายไว้อยู่สะพานหิน โอ้นี่ครับพี่น้องนี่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  สะพานหินครับพี่น้องนี่ สะพานหิน จะเป็นก้อนหิน เป็นโขนะครับลักษณะคล้ายโข เพราะว่าทางหลุมหลวงครับทางเท่งก็ได้กกไม่ให้ โพกกให้ครับพี่น้องนี่ พี่น้องเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีมองหนึ่งครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง <laughs> เพิ่นได้อุสอนเบาะมองแหล่งท่องเที่ยว ก็ได้จุดชมวิว ได้ผาเพิงได้โคหินสะพานหิน พี่น้องเฮาทีมงานเฮาลงมาจากจุดบังไฟแล้วกับพาเดี๋ยวมือพี่น้องเอ้ย ขาลงเนี่ยมันเร็วกว่าขาขึ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> ขาลงนี่เสื้อเกียร์ว่างลงก็ได้นะ ขาลงเสื้อเกียร์ว่างก็ได้ <laughs> พูดนะ <laughs> ไปพี่น้องลงน้ำเดียว เบิ้งบั้งไฟพร้อมแล้วก็เบิ้งแหล่งท่องเที่ยวพร้อมเบิ้งธรรมชาติพร้อมในชีวิตชีวาได้พี่น้องเอ้ย อายุยืนไปอี100 ปีมานี่พี่น้องแค่ได้ขึ้นมาผู้พึ่ง
ทุ110เด้อ
110 บ่ ระวังพระราชเสียได้ล่ะ
ว่าของล่างมาไทยเนาะมีฮอดไรเยอะประหลาด
นี่ธรรมชาติยังหลายครับพี่น้อง
ว่าแห้งเนาะ
นี่ธรรมชาติหลาย
ไม่เลยนี่ไม่พยอมบอก
มะม่วงพี่บ้า
เบรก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 
อย่าพี่อย่าพี่
ดงหนาปลาเมือก
50 ปีต้องได้เงินเดือน
คือทางลงครับพี่น้อง
ผมไล่สถิติผมได้แจก
ฮะ
4 วิ
4 วิ ไอแชมป์ปีกายนี้2 วิ
ปีที่แล้ว3ปีนี้4อยู่ได้เจ๊ก
ขักไหนขักไหน ขักไหน คนเราต้องคอยใจเตาได้
โอ้โหมันคือเรื่องแท้เสื้อเกียร์ว่างบ่เสื้อเกียร์ว่างบ่
เบรกไม่อยู่
เสื้อเกียร์ว่างบ่
หลายกันยังใครเนี่ย เสื้อเกียร์พับอะไร
พี่น้องความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติครับพี่น้องเมืองแนนี่ครับอยู่ในมังกรหินนี่เมืองแนนี่ กระเช้าสีดาพี่น้องเอ้ย
งามเลย
กระเช้าสีดาได้นี่
แน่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  ก็ดีซะไหมมึง
พี่น้องคือจะมาเที่ยวมาได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่อำเภอกุฉินารายณ์เด้อพี่น้องเด้อ อยู่อำเภอกุฉินารายณ์เด้อ คือจะมาเที่ยวมาได้ครับพี่น้อง แหล่งท่องเที่ยวยังเป็นตะเบิ่งอยู่พี่น้อง
ถือแน่มึงถือบังเม็ดแน่
เนี่ยวิวทิวทัศน์ มันมีเทิร์น โอ้มันมีป่าพี่น้องนี่
เจ๊ก
เนาะเข้าใจตรงเดียวนะ
จักละมึง
มันมีเสียภาษี
มันมีรับผิดชอบ
มันมีเทิร์นครับพี่น้อง
ไม่เผื่อเงีย
อันนี้คือทางลงเฮาพี่น้องเอ้ย
ไม่เผื่อเงีย
บรรดาหมู่พวกเฮากันย่างนำคนเดียวมาเสื้อเกียร์ว่างลงก็ได้ครับมองนี้มันเป็นหม้อลง <laughs> เสื้อเกียร์ว่างก็ได้ครับพี่น้องลงได้ ขาขึ้นนี่เสื้อเกียร์หนึ่งตลอด <laughs> แต่ขาลงนี่เสื้อเกียร์ว่างก็ได้ครับพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นทางลงมันลงง่ายนะเสื้อเกียร์ว่างก็ได้ครับพี่น้องแต่ว่าขาขึ้นต้องเสื้อเกียร์หนึ่ง ทำนักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาก็ได้ครับว่าตอนนี้เสื้อเกียร์หนึ่งอยู่บ่ครับ
ครับเสื้อเกหนึ่งอยู่
เพราะว่ามันได้บืนนะครับพี่น้องนี่นักท่องเที่ยวเฮาก็ขึ้นมาเยี่ยมชมครับธรรมชาติยังไปแต่เบิ้งอยู่ ยังพอเบิ้งอยู่ครับพี่น้องดีกว่าเราไปไกล มาคือบ้านเลาะว่างๆ 2-3 กิโลนี่ครับพี่น้องไปเที่ยวไกลกับมันเสียเงินเสียทองครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เราได้อำลาพระเจ้าไปก่อนครับอยู่ดีมีแหงสุขคนเด้อครับ
มาเปิดบังไฟห่าง
สวัสดีครับ
มันก็ทึกใจอยู่